สวัสดีค่ะ วันนี้พบกันโรงเฮ็ดละตะนะคะ ของลุงหนูเองค่ะ
นะครับ นี่ก็ร้านสาวคนสวยของผมเองชื่อว่าน้องซิ เรียนอยู่ปไหนหรอก
ปสามค่ะ
อ๋อเรียนปสามแล้วนะครับอ่า เดี๋ยวก็จะนำมาชม เห็ดนะครับ เป็นเห็ดนางฟ้า เห็ดนางฟ้านะครับ
อืม
ก็ เริ่มทยอยออกดอกมาแล้วครับ นี่เป็นรุ่นที่สอง รุ่นที่สองก็
เยอะมากๆเลย
ออกมารอบสองนะครับรอบสองก็เริ่มทยอยออกกันมาแล้ว ตอนนี้
นี่ เงี้ยว
ก็เริ่มทยอยออกกันมาเรื่อยๆนะครับ
สวยทุกดอกบอกให้
สวยทุกดอกบอกให้
สั่งกันมาได้ เบอร์โทรมี
ลุงเฮ็ดนี้นะครับ คือเราได้ ผลิตก้อนเองทำก้อนเองครับ
ทำก้อนเอง ใครจะซื้อไปเพาะเองก็ได้
เราทำก้อนเองจากขี้เลื่อยไม้ยางพารา
แมว
นี่นะครับ ก็ ดอกถือว่าสมบูรณ์กับดอกสวย ดอกห้าม สวยห้ามตามท้องเรื่องถือว่าขนาดนั้นนะ <laughs>
ไปได้ยัง
ครับก็แนะนำการเก็บดอกเห็ดนะครับ เก็บกลางคืนต้องใช้กล้วยในเมน นะครับ วิธีการเก็บนะครับ วิธีการเก็บเห็ดของเราก็คือเราจะจับที่ข้อขวดเอาไว้นะครับ จับที่ข้อขวดเอาไว้แล้วก็ โยกขึ้นโยกลงโยกซ้ายโยกขวาแล้วขึ้นลงซ้ายขวาแล้วก็ออกมาครับออกมาปั๊บ เราจะมาเล่ตรงนี้นะครับที่ในก้อนนี้ ในก้อนนี้คือมันจะมีไอ้ เศษเอส หรือว่าดีเน็ตที่เขาเรียกดีเน็ตนะครับ เราต้องเอาออกกันเม็ดเลยครับไอ้โบเซฟมันนี่เราต้องเอาออกกันเม็ด ถ้าเราไม่เอาไอ้พวกนี้ออก คือต่อไปมันจะทำให้เป็นมันหนาว พอมันหนาวปั๊บ ไอ้พวกแมงนะไอ้แมงโลมบ้านเรานะแมงโลมบ้านเราเขาจะเรียกแมงโลม หรือจะเป็นภาษากลางเขาเรียกแมลงวี พอแมงโบนี้เข้ามาไข่พอมันหนาวปั๊บโบนี้มันจะหอม หอมปั๊บมาเข้ามาไข่เข้ามาไข่ปั๊บ ทำไม ก้อนของเราเนี่ยจะเป็น เอ่อมันจะมาวางไข่แต่ในพอวางไข่แต่ในปั๊บก้อนเราจะหนาวพอหนาวปั๊บผลผลิตเราออกมาไม่ดีนี่คือสาเหตุสำคัญ นี่คือสาเหตุสำคัญที่ว่าการทำเห็ดว่าเออใส่มันออกมาไม่ดี เราต้องเคลียร์พวกนี้ออกมาเม็ด วันนี้ครับ เก็บยุลงสายขวา อ่าเคลียร์ออก ทำมันนี่ตัวก้อนครับ ทำมันนี่ตัวก้อนขึ้นลงสายขวาปั๊บออก เคลียร์ออกกันเม็ดเลยพวกนี้เราต้องเคลียร์ออกกันเม็ด อ่านี่ครับบันนี้ จับ ก็ขึ้นลงสายขวาออกอ่า เราเคลียร์ออกกันเม็ด ขึ้นลงซ้ายขวาเอาออกนะครับ เป็นเห็ดปลอดสารพิษนะครับเป็นเห็ดปลอดสารพิษแต่เราทำนี้เป็นเห็ดปลอดสารปลอดสารพิษ ไม่มียาฆ่าแมลงในการทำของเราเพราะว่าเราก็สามารถกินเองได้เลยนี่เราทำเอง ก็ทำ
รับรองสวยทุกดอก
ทำให้ลูกให้หลานกิน เราขายกัน อ่าทำเรา
ถุงยี่สิบยี่สิบก็มี
เราทำขายกัน ไม่ใช่ถุงยี่สิบอ๋อขายดอกถุงยี่สิบอ่า
<laughs>
แต่ถ้าส่งเป็นโลเราส่งเป็นโลกัน
ต้องเป็นโลเท่าไหร่คะ
แต่ว่าเสือเตรียมที่ฟัดนะก็คือ ถุงยี่สิบบาท ขายก่อนกันก่อนขายขายก่อนก่อนสิบบาทอ่า
ถ้า ถ้าทั้งถ้าสั่งเป็นโลเท่าไหร่ได้คะ
สั่งเป็นโลส่งเป็นโลตอนนี้โลนึง เอ่อโลจะสิบบาทเราขายส่งโลจะสิบบาท เดี๋ยวถ้า ถ้าขายเป็นถุงก็ถุงยี่สิบแต่เหมือนแต่ หนองซี่ว่าเดียว นี่ครับเราก็เก็บพวกนี้ เก็บได้แล้วนี่
เก็บได้หมดเลยนี่ ดอกสวยๆ งามๆ ทั้งนั้น
แต่ข้อสำคัญคือการเนี้ยกันกับ การเคลียร์
ต้องแกะตรงนี้ออกมา
เคลียร์นี่ออก อ่าสำหรับก้อนพวกนี้นะครับ อ่านี่ก็
มันยังเล็กๆ
ก็จะเห็นเป็นดอกเล็กๆออกมา ก็ พวกนี้ก็เริ่มจะทยอยออกมากัน ก็จะมีหลายรุ่นนะครับ รุ่นก้อนเล็กๆนี่ก็จะเริ่มทยอยออกมา นี่ในการทำตั้งตั้งชั้นนะครับผมก็จะทำตั้งเป็นสองชั้น
สองชั้น หนึ่งสองนะ เห็ดออกก็ประมาณเยอะอยู่ บ๊ายบาย
ก็จะสังเกตได้เห็นนะครับว่าเออ ไอ้ก้อนดอกเล็กๆตอนนี้ก็มันจะเริ่มทยอยออกมาเป็นรุ่นเป็นรุ่นนะครับ ก็จุดนี้ก็น่าจะประมาณ สามสี่ วัน ก็น่าจะจุดสองน่าจะออกหมด ประมาณ สามสี่ วันก็น่าจะออกหมดสำหรับจุดที่สอง จุดแรกก็ได้ออกไปแล้ว เหลือเพิ่มมาประมาณ เจ็ดแปดวันที่แล้ว ก็เฮ็ดนางฟ้าพวกนี้มันก็จะออกประมาณเออ ประมาณสิบวันนะนะสิบวันจะออกมาหนึ่งครั้ง สิบวันหนึ่งครั้ง ออกแต่ละครั้งก็ประมาณสามถึงสี่วัน สามถึงสี่วันก็จะออกหมด ในแต่ละรุ่น นะครับสำหรับเฮ็ดนางฟ้าที่เราได้ทำก่อนเอง อ่านี่ก็ลูกบ่าวมาละคนนึงนี่คนนี้คือลูกบ่าวอ่าแนะนำตัวก่อนกับนี่เจอได้นี่
สวัสดีครับผมเด็กชายเบนเทนครับ
อ๋อเด็กชายเบนเต้นเลยโอ้ใส่ชุดซุปเปอร์แมนเลยเด็กชายเบนเต้นนี่ อ๋อนี่มีไฟฉายไฟส่องก็ได้เด้อ อ๋อออกดอกมั่งไหมตาล ออกดอกมั่งไหมดอก อ๋อนี่กับ นี่กับ ลูกบ่าวคนตาเม็ดกัน นี่ตานี่ดอกตานี่ออกดอกแล้วนั้น สำหรับก้อนจุดตานี้นะครับก้อนจุดนี้ก็คือเพิ่งเอาก้อนลงมาเพิ่งเปิดดอกยังไม่ออกที่ ก็ประมาณสักสามสี่วันนี้ก็น่าจะออกดอกดุนเหล็กให้เราได้เก็บกัน
พอ แต่ตรงนี้มันหยุบยุบอ่ะ
อ่านี่นะครับก้อนอ่าจุดนี้ก็ประมาณสักสามสี่วันไว้ได้ออกดอกกัน ส่วนจุดนี้ก็คือโอเคออกรอบสองเลย เดี๋ยวเราก็จะเก็บดอกกันต่อนะครับนะเดี๋ยวเราจะเก็บดอกกันต่อ ก็สำหรับวันนี้ก็ฝากเอาไว้นะครับสำหรับโรงเฮ็ดละตา อ่านี่จะเก็บไปบางส่วนเลยเดี๋ยว จะเก็บไปบางส่วนเลยก็ฝากเอาไว้นะครับวันนี้สำหรับโรงเฮ็ดละตาก็ สนอกสนใจ สร้างกร ก็สามารถติดต่อได้ ตามเบอร์โทรเดี๋ยวผมจะใช้เบอร์โทรไว้
ก้อนละสิบบาท
ไว้ ใต้คลิปนะครับ
ก้อนละสิบบาท
อ่า ก่อนสิบบาทใช่ไหม
ก็จริง
น้องเวนเต้นบอกว่าก่อนสิบบาท เออ เดี๋ยวผมจะใช้เบอร์โทรไว้ว่ารายละเอียดไว้ไว้ไว้ที่ใต้คลิป สามารถติดต่อสอบถามได้ในคนแต่ว่าเอออยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงตรงนี้
ลอ
สำหรับอำเภอสะเดาตำบลบางลานะครับ
อุ
สำหรับวันนี้ก็ขอจบไป
งอลุง
คลิปเพียงเท่านี้ก่อนครับก็ ขอวันนี้ขอจบคลิปตอนนี้ก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่มาแล้ว
อาย <laughs>